สวัสดีครับ พบกับเซียนช้างแจกทีเด็ดบอลประจำวันที่ 18 มกราคม 2567 ครับ คู่แรกครับแอตเลติโกมาดริดเจอกับเรอัลมาดริดครับ ราคาเปิดมาให้เรอัลมาดริดนั้นต่อเสมอครับ ภาพรวมของเรอัลมาดริดนะครับ มีลุ้นถึงชนะได้มากกว่านะครับ และถึงแม้จะต้องบุกมาเยือนนะครับ ก็ไม่ได้เสียเปรียบแต่อย่างใดเลยสำหรับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ก็ตัดเรื่องความได้เปรียบในสนามเหย้าออกไปก่อนได้เลยครับ เกมนี้ครับแนะนำให้ลุ้นบอล2หน้าไปกับเรอัลมาดริดครับ บุกมาไม่แพ้และมีลุ้นถึงชนะแน่นอนครับ มาในส่วนของคู่ที่ 2 กันนะครับ เป็นการพบกันระหว่างนาโปลีครับเจอกับฟิออเรนติน่าครับ ราคาเปิดมาให้นาโปลีนะครับต่อเสมอควบครึ่งครับ ย้อนมาดูประวัตินะครับที่เจอกัน 5 แมตช์ปรากฏว่านาโปลีนั้นนะครับสอยไป 1 จบด้วยผลเสมอไป 1 ครับ และเป็นชัยชนะของฟิออเรนติน่าถึง 3 เลยนะครับคมมิดขนาดนี้ครับนาโปลีก็น่าจะเสียความมั่นใจไปพอสมควรครับ ดังนั้นครับ ตัดเรื่องความได้เปรียบในสนามเหย้าออกไปก่อนได้เลยครับ ไม่ได้ส่งผลต่อการบุกมาเยือนของฟิออเรนติน่าเลยแม้แต่น้อย คาดว่าเกมนี้ครับฟิออเรนติน่านั้นอาจจะมีลุ้นถึงชนะมากกว่านะครับ แนะนำครับเกมนี้ให้ทุ่มไปกับฟิออเรนติน่าครับ ยังไงก็ไม่แพ้แน่นอนครับ มาในส่วนของคู่ที่ 3 กันนะครับ เป็นการพบกันระหว่างกาลาตาสรายครับ เจอกับอมรานิเยสปอร์นะครับ ราคาเปิดมาให้กาลาตาสรายนั้นนะครับ ต่อ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับ จากสถิติและผลงานของทั้ง 2 ทีมนะครับ กาลาตาสรายนั้นเป็นทีมที่เหนือกว่าอมรานิเยสปอร์อย่างชัดเจนนะครับ ทั้งในด้านผลงานโดยรวมและฟอร์มการเล่นนะครับ โดยกาลาตาสรายครับ มีผู้เล่นที่มีประสบการณ์และฝีเท้าดีหลายคนนะครับ ส่วนอัมรานิเยสปอร์นะครับ มีผู้เล่นที่ค่อนข้างอ่อนประสบการณ์ครับ และฝีเท้าไม่โดดเด่นมากนักนะครับ เกมนี้ครับกาลาตาสรายนั้นเป็นต่อกว่าทุกประการครับ แนะนำครับกาลาตาสรายชนะชิวๆแน่นอนครับ เพื่อนๆเชียร์ทีมไหนครับ หรือมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญครับสำหรับใครที่อยากสนุกไปกับการดูบอลสดและแทงบอลออนไลน์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ของเรามาได้เลยนะครับ ถ่ายทอดสดครบทุกคู่ครับ สัญญาณภาพเร็วที่สุดในไทย ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณครับ